สวัสดีค่ะ วันนี้มีสวนมะม่วงมาฝากนะคะ สวนมะม่วงแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในที่จัดรูปนะคะ อยู่ที่ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่สองไร่ค่ะ เป็นสวนมะม่วงทั้งหมดเลยนะคะ ปลูกมะม่วงไว้สามสายพันธุ์ค่ะ คือมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงโชคอนันต์ แล้วก็มะม่วงสามฤดูค่ะ ตรงกลางจะเป็นร่องน้ำนะคะ ที่แปลงนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ และน้ำไม่ท่วมค่ะ เพราะว่ามีระบบจัดการบริหารน้ำอย่างดี เป็นทุ่งจัดรูป ก็คือจะมีน้ำไฟฟ้าแล้วก็ประปาพร้อมเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในเขตเทศบาลค่ะ ตั้งอยู่ในที่เขตเทศบาลอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตอบโจทย์มากๆสำหรับท่านที่ต้องการที่ไม่มากไม่มายนะคะ ที่แปลงนี้เนื้อที่สองไร่พอดีเสนอขายเพียงราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น เท่านั้นเองค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นติดเหมืองนะคะ แล้วก็มีนาข้าวของชาวบ้านนะคะ แล้วก็มีสวนมะม่วงบ้างที่ติดกันนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะคะ ถนนหนทางเข้าสะดวกสบายค่ะ ใกล้โรงพยาบาลสามชุก ใกล้ปั๊มปตทนะคะ หากท่านสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เราจะให้เบอร์โทรไว้ ข้างหลังเนี่ยติดกับนานะคะ เป็นนาข้าวของชาวบ้านนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็ติดถนน แล้วตรงนี้เป็นเหมืองที่ผ่านด้านหลังนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการติดตามที่สวยๆแปลงต่อไปนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ดิฉันขอบพระคุณค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ซื้อที่แล้วขอให้ได้ที่ตรงกับใจที่เราต้องการนะคะ และขอให้สุขภาพแข็งแรงได้ที่อยู่ที่ถูกใจเหมาะสมสำหรับท่านที่ต้องการที่ไม่มากไม่มายเชิญได้นะคะ รับชมได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ